Welcome W Space ชอบจังเลยอะไรที่แบบมันอยู่ดีๆก็มีชื่อพวกเรา มันดู exclusive แก้วดัดที่รูปทรงอันเดียวกันเนี่ยแหละ เอามาเกี่ยวกัน น่ารักมาก ๆ เลยอะมาถึงคิวตัวจริงค่ะ ออกแบบมาจากตัวปืนจริง ๆ เลย แล้วเขาก็เคลือบด้วยทอง 18K ซึ่งเป็นทองจริงๆอะคุณ สวิตช์ก็ 18K ค่ะ จากจุง นุ่มอะ มันนุ่มมืออะคุณ มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ 18K ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จืออยู่ที่ Lamptitude Reserve เอกมัยค่ะ ซึ่งวันนี้ทาง Lamptitude ได้เชิญจือและทีมมาฟังบรรยาย Lighting Design และความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ Lamptitude เพิ่งครบรอบ 20 ปีไปหมาดๆเลยค่ะ ซึ่งการครบรอบ 20 ปีครั้งนี้ Lamptitude ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาได้เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ออกมาก็คือ Lamptitude Reserve นั่นเองค่ะ Lamptitude Reserve นะคะ เป็นแบรนด์ที่รวมตัวโคมไฟ iconic แบบตัวแม่จากทั่วทั้งยุโรปมาอยู่ด้วยกันที่ใจกลางเอกมัยค่ะ ความปังจะสุดที่ตรงไหนและจะ F อะไรกลับไปมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยค่ะ แบรนด์ top 3 ของอิตาลีนะคะ ชื่อแบรนด์ Flos ค่ะ ซึ่งแบรนด์ Flos เนี่ยก่อตั้งมาแล้ว 60 ปีนะคะ Flos เป็นภาษาลาตินนะคะแปลว่าดอกไม้ค่ะ แค่ชื่อก็น่ารักมาก ๆ แล้ว ตัวแรกที่เราจะนำเสนอก็คือ Wireline ค่ะ Wireline เนี่ยมันเท่ตรงที่ว่าเราอะไม่เห็นสายไฟว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วตัวเนี้ยตอนแรกนึกว่ามันเป็นหนังใช่ไหมแต่จริงๆเป็น rubber ตัวสายไฟอะถูกซ่อนเข้าไปอยู่ใน rubber นะคะ แล้วก็ลงมาให้ความแสงสว่างกับโคม 2 อันนี้ ซึ่งสีที่มีเนี่ยจะเป็นสีเขียวกับสีชมพูที่อยู่ด้านบนเนาะตัวโคมเนี่ยมีความสูงมากสุดก็คือ 4 เมตร ซึ่งมันเหมาะกับ Space ที่แบบมี Double Volume หรือว่ามีความสูงมาก ๆ นะคะ อันนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ Space อะมันดูมีอะไรเนาะ อยู่ดีๆ ก็ดูมีแบบ Art Work Art Piece อยู่บน Ceiling อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใครๆเห็นก็รู้เลยว่าเป็นจาก Flos ค่ะ มาตัวที่ 2 กันค่ะ Luce Orizzontale ตัวนี้นะคะ ตัวไฟอ่ะมันจะมีความแบบขึ้นลงเนาะ มี up down แล้วก็มีการเปิดสวิตช์อะเปิดปิดที่ปลาย อย่างนี้นะคะ เก๋มาก จริงๆ อันเนี้ยมันทำมาจากแก้วนะคะ รอยที่เห็นนะคะก็จะเป็นรอยของ craftsmanship และทุกชิ้นมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะมีความมีเสน่ห์ตรงนี้ ส่วนตัวที่ 3 นะคะ ชื่อ Belt ค่ะ Belt มันก็คือแบบเข็มขัดใช่ไหมตัวเมื่อกี้ทำมาจาก rubber ตัวนี้ทำมาจากหนังค่ะ เขาซ่อนไฟมาจากหนังอะคุณ น่าจะเป็นแบบการประกบของหนัง 2 ชิ้นนะคะ ลงมา แล้วก็ตัวไฟเนี่ยมัน up and down เหมือนกัน น่าจะเหมือนตัวที่ 2 ตัวเมื่อกี้นะคะ จริงๆอะตัวเนี้ยสามารถแบบเปิดปิดผ่าน iPad ได้ด้วยนะ ว่าเราจะเอา up light down light อย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยคือดูแบบไฮเทคสุดๆค่ะ เหมาะกับยุคนี้เวอร์ ตัวที่ 4 นะคะ ชื่อ Sky Nest ค่ะ เขาซ่อนไฟลงไปในเชือก ซึ่งเชือกก็เลือกสีได้คุณ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเชือกสีขาวเนาะนี่เป็นเชือกสีเข้ม ความงงคือเราจ้องเข้าไปไฟมันอยู่ในเชือกจริงๆ คุณความสว่างที่เห็นไม่ใช่แบบ LED หรืออะไรนะ คือมันคือไฟอยู่ในเชือกอะประกายออกมาจากเชือก เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราดับไฟนะ พอปิดไฟแล้วมันก็จะเหมือนแบบ nest เหมือนรังนกเลยอะคุณ พอเปิดไฟมันก็ให้ความสว่างแบบมาก ๆ บนโต๊ะทานข้าวเนี่ยวาง 2 ตัวก็คือสว่างสุดๆ ไปเลยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ ชื่อ arrangement ค่ะ ทำไมถึงชื่อ arrangement ตัวนี้สามารถ custom การต่อของแต่ละโมดูลได้เลย มันจะมีแอปพลิเคชันของเขานะคะ ว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะเอาทรงกลมต่อด้วยทรงหยดน้ำต่อด้วยแบบเส้นแท่งหรืออะไรแบบนี้ เราสามารถต่อได้เป็น 10 อันเลยคุณ แต่จริงๆ ข้างบนนะมันก็มีกำหนดจำนวนวัตต์อยู่นะคะ ก็คือ 190 วัตต์ แต่ว่า 190 วัตต์เนี่ยก็ต่อได้กันเป็น 10 อันเลยนะคะ ซึ่งตัว arrangement นะคะมี inspiration มาจากเครื่องประดับของคุณผู้หญิงค่ะ ที่มีการแบบห้อยตุ้งติ้งเหมือนตุ้มหู หรือว่าสร้อยคอต่างๆ ที่มีการแบบจัดเรียงตัวจิวเวลรี่พวกนี้นะคะ ก็คุณจะเห็นว่ามันอาจจะคล้ายๆ ตุ้มหูที่ห้อยลงมาจากหูคุณค่ะ สวยงาม ตัวที่ 6 นะคะ ชื่อ 2097 ค่ะ ตัวโคมตัวนี้นะคะออกแบบโดยคุณจิโน่ สฟราตีนะคะ ซึ่งคุณจิโน่ สฟราตีเนี่ยชอบออกแบบตัวโคมให้เป็นตัวเลขค่ะ โคมตัวนี้ก็เลยชื่อ 2097 ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้เป็น iconic เนาะ คนอาจจะเห็นเยอะเป็นตัวสีดำ จริงๆอ่ะตอนนี้เขาออกตัวสีขาว matte ทั้งหมดมันก็ดู modern ขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวโนกันค่ะ สีขาวค่ะ คุณเมื่อกี้สีดำใช่ไหมอันนี้สีขาวค่ะ และสีขาว matte ด้วยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ จริงๆมันแต่งแบบสไตล์สแกนดิเนเวียนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็จริงๆบ้านขาวๆเอาตัวนี้ไปใส่เปิดไฟ perfect ค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ เป็น iconic ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันมาเกิน 10 ปี ตัวนี้ 60 ปี ใช่ค่ะ ฉันเห็นกันตั้งแต่เรียนแล้วค่ะ สุดยอดไปเลย ตัวนี้ชื่อ Arco นะคะ มาจากคำว่า arc ซึ่งแปลว่าโค้งเนี่ยแหละค่ะ ที่เห็นน้องมันยืนได้ขนาดนี้เพราะฐานมันรับน้ำหนักจากตัวหินทั้งก้อนหินคาราล่านะคะ หินตัวนี้นะคะเป็นหิน solid marble ทั้งก้อนหนัก 60 โลคุณ ดังนั้นมันถึงสามารถรับน้ำหนักแล้วก็ยึดตัวโคมได้อย่างคงทนค่ะ มาตัวที่ 8 ค่ะ ชื่อ Coordinate Coordinate ตัวนี้มีหลายโมดูลมากเลยค่ะ ซึ่งมันมาจากเส้นลายเนี่ยค่ะ เอาตัวเส้นมาขัดกัน อาจจะมีตัว4เส้น 8 เส้น หรือว่าอาจจะมีตัวใหญ่ ๆ ขึ้นไปเนี่ย เราก็สามารถดูได้ว่าเราชอบรูปทรงหรือว่าขนาดแบบไหนนะคะ Coordinate ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ดู modern มาก ๆ เลยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นจาก collection Coordinate ค่ะ ก็คือการเอาเส้นลายอ่ะสองเส้นมาตัดกัน แล้วก็ทำเป็น wall lamp ถ้าเวลาเราทำบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดูเป็น collection เดียวกัน บนโต๊ะอาหารข้าง wall ติดให้มันเป็น collection เดียวกันอ่ะมันก็จะได้ดูแบบเรื่องราวเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ 9 ค่ะ ชื่อเอมค่ะ จริงๆ ตัวเอมเนี่ยทำไมเห็นเส้นระยงระยาง จริงๆอ่ะมันเป็น เรียกว่าเป็นดีไซน์ของเขาเลยที่เขาอยากจะโชว์สายเนี่ย ซึ่งสายเนี่ยยาวถึง 9 เมตร คุณจะระยงระยางให้มันยาวให้มันสั้นแล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณเห็นแป้นนั้นเนาะ ก็คือแป้นใหญ่ๆนั้นอ่ะสามารถให้แสงสว่างได้ถึง 5 โคมเลยค่ะ จะขอพูดตรงๆ จะเจอตัวนี้จากใน 3D แล้วจะเพิ่งเห็นตัวจริงครั้งแรก ประทับใจมากๆที่แบบ เออเวลาเราได้เห็นของจริงอ่ะมัน feel good มันรู้สึกว่า เออดีไซน์ที่เราแบบเห็นกันใน 3D เห็นกันในตามนิตยสารอ่ะแล้วเราได้เห็นของจริงมันก็จะแบบ อ๋อ มันเก๋แบบนี้นี่เอง ก่อนไปดูตัวสุดท้ายเราแวะมาดูตัวนี้ก่อนค่ะ เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้น เอามาดัดโค้ง ชื่อเคียร่าค่ะ ซึ่งเขา inspiration มาจากหมวกของแม่ชีคุณ โอ้ยเขาสรรหา inspiration จริงๆนะ มันน่ารักมากตรงที่ว่ามันเหมือนเป็น indirect light เนาะ เราอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้แบบรู้สึกโดนแยงตาอะไร แต่ว่ามันก็ดูเหมือนเป็น art piece อีกแล้วแหละ Flos เขาดูโดดเด่นกับการที่ทำให้ตัวโคมอ่ะไม่ได้เป็นแค่ light source อ่ะ มันกลายเป็นแบบ another art piece ในบ้านเลยค่ะ ตัวนี้ออกแบบโดยคุณมาเซลแวนเดอร์นะคะ ซึ่งมันทำมาจากเรซินคุณดูเหมือนอาจจะกระดาษสาแต่เปล่าค่ะ <laughs> มันคือการพ่นเรซินเข้าไป แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อให้มันแบบคลุมโคมตัวนี้ให้มันเป็น shape จริงๆอะไฟข้างในเปิดไม่ได้นะคะ เขาพ่นเรซินให้มันเป็นโคมเหมือนโคมคลาสสิกข้างในอะแต่ว่าจริงๆอะไฟที่เปิดอะมีแค่ตัวข้างล่างดวงเดียวค่ะ มันก็เลยได้ความ glow เนาะ ความแสงสว่างออกมา มันเป็น shape เป็นก้อน ก็กลายเป็น art piece อีกอันหนึ่งที่อยู่บน ceiling ค่ะ มาถึงแบรนด์ถัดไปนะคะ ชื่อ Vistosi ค่ะ แบรนด์นี้มาจากเวนิสนะคะ เกาะมูราโนค่ะ แบรนด์นี้อีกนิดเดียวจะ 500 ปีแล้วทุกคนวิพูดแล้วขนลุก character ของ Vistosi นะคะ คือแก้วดัด คุณเขาจะมีแบบตัวโมดูล คุณมันคือแก้วดัดที่เอามาเกี่ยวเป็นรูปทรงของแต่ละโคมไฟค่ะ แล้วน้องก็อยู่ได้ แล้วน้องก็แบบสวยงามด้วยการที่มันหลายร้อยปี เราก็นึกว่ามันจะเป็นแบบแก่ๆอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือการที่ทำให้ know how ของเขายังอยู่ แล้วก็ดัดแปลงให้มันร่วมสมัยมากขึ้นค่ะ เขาแนะนำมานะคะว่าตัวโคมตัวนี้ไม่ควรจะอยู่ semi outdoor นะคะ หรือว่าอยู่ในทิศทางที่ลมแรงมากเกินไป จริงๆลมแอร์อย่างเงี้ยธรรมดาได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบลมโกรกแบบอะไรเงี้ย เพราะว่า จริงๆมันแค่เกี่ยวกันแค่นี้เอง ถ้าสมมติว่ามันโดนลมหรือว่าโดนแรงกระแทกมากพออ่ะมันก็ถูกร่วงออกจากกันได้ค่ะ จริงๆมันก็เป็น chandelier ทุกอันที่เราจะต้องระวังอยู่แล้ว ของมันมีมูลค่าเราก็ต้องดูแลมันอย่างดีนะคะ มันน่ารักมากเลยคุณจริงๆ มันไม่ใช่แค่มีแบบ chandelier เนาะอันนี้ก็เป็น table lamp ที่ทำมาจากตัวโมดูลเมื่อกี้เอง น่ารักมากเลย ตัว wall lamp ก็มีนะคะ อย่างที่บอกถ้าแบบบ้านไหนเลือกคอลเลกชันอะไรแล้วใช้ให้มันตรงกันมันจะดูแบบโอ้มีที่มาที่ไปหรือว่าเราแบบโอ้ crazy แบรนด์นี้จริงๆ เวลาเพื่อนมาแล้วเราสามารถตอบได้ว่าโอเค Vistosi มาจากแบบเวนิสอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ดูดีค่ะ โอเคค่ะ เราขึ้นไปข้างบนค่ะ ก็จริงๆอ่ะตัวแบรนด์ Lamptitude Reserve ค่ะเขาก็เหมือนเป็นแบรนด์ที่รวมของโคมไฟยุโรปนะคะ เราต้องติดตามดูว่าจะนำเข้าแบบแบรนด์ไหนเข้ามาอีกเนาะชอบที่แบบเขาออกแบบให้มันดูโปร่งโล่งสบายมากคือแบบ High ceiling สุดๆ ไปเลย Welcome W Space ชอบจังเลยอะไรที่แบบมันอยู่ดีๆ ก็มีชื่อพวกเรา มันดู exclusive อันอ้าวน้องหาย น้องไปบ้านแล้วส่วนเหรอคะไม่เป็นไร ตัวนี้ชื่อ Levante นะคะ ก็คือ Levante ในภาษาอิตาลีก็คือลมตะวันออก ซึ่ง inspiration ก็คือการเอาพัด 3 อันมาขัดกันนะคะ ก็คือมาจากฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยแหละค่ะ เก๋สุดๆไปเลย มาโคมตัวนี้นะคะ ทุกคนต้องใส่แว่นกันแดดค่ะ โคมตัวนี้ชื่อว่า Hope ค่ะ Inspiration ของตัวนี้นะคะ ก็คือการทำให้ chandelier ดู modern สุดๆ คุณ แต่ก่อน chandelier มันจะแบบมีขา มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้คือเขาทำ shape และฟอร์มให้มันดู modern สุดๆ มันก็เลยกลายเป็น shape และฟอร์มแบบนี้ค่ะ สามารถอยู่ในบ้านที่มัน modern แล้วก็อยู่ในยุคสมัยเราได้ค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆจริงๆอ่ะเขาใช้โคมไฟแค่ 3 หลอดเองนะคุณ แต่การที่มันแบบสะท้อนไปสะท้อนมาเราก็นึกว่ามันใช้หลายหลอดเนาะมันเป็นเอฟเฟกต์ของแสงที่แบบสะท้อนไปสะท้อนมาค่ะอุ้ยรักโลกสุดๆเลยนะเนี่ย แล้วเขาก็วิจัยทำตัววัสดุเนี่ยให้มันดูระยิบระยับแบบสะท้อนแบบพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าเขาอยากคง aesthetic ของ chandelier ไว้อยู่ค่ะ มันก็เลยแสบตามากเลย ซึ่งตัว Hope เนี่ยมีทั้ง chandelier แล้วก็ตัว floor lamp นะคะ นอกจากมี floor lamp เมื่อกี้ก็คือมี wall lamp ด้วยนะ wall lamp น่ารักมาก มันก็จะเป็นรูปแบบเล็กๆเนาะ เราเข้ามาถึง Lodes นะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาจากอิตาลี แล้วก็จับต้องได้ มากๆ มากๆกว่า Flos พูดตรงๆ ถ้าคุณจับต้อง Flos ไม่ได้คุณขึ้นมาชั้น 2 ค่ะ ขึ้นมา Lodes นะคะ Lodes จริงๆ คือเทคนิคการเป่าแก้วของเขาก็มาจากมูลาโนมาจากอิตาลีนั่นแหละค่ะ เขาก็จะโชว์เทคนิคการเป่าแก้วที่แบบมันสมมาตรกันมากๆนะคะ คุณเห็นไหมว่ามันแบบกลมสุดๆไปเลย แต่จริงๆนี่คือการเป่า ด้วยปากเนาะท่อนี้ก็คือเป็นแบบท่อเป่า ด้วยเขาใช้เทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งมันแบบกลมสุดๆ เหมือนแบบผลิตมาจากโรงงานแต่จริงๆ ใช้ craftsmanship ของคนนะคะ ซึ่งจริงๆโมดูลตัวเนี้ยสามารถคละกันได้ถ้าคุณเห็นนะจริงๆ 1 ช่อมันมี 3 ลูก คุณจะเพิ่มกี่ลูกเข้าไปก็ได้ สมมติคุณมี long table คุณจะแบบบรูเพิ่มก็ได้ หรือถ้าคุณมีแบบ dining table ที่มันกลมๆ คุณก็ลองจัดช่อดู diameter ของมันว่าจัด compose ให้มันเล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ space แล้วก็แล้วแต่ขนาดของห้องเนาะ ตัวเมื่อกี้ชื่อ random นะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกเดี่ยวๆ มันจะเรียกว่า random solo ซึ่งเราสามารถจัด composition ความใหญ่ความเล็กความสูงความต่ำแบบไหนก็ได้เลย ซึ่งสมมติคุณมี foyer ใหญ่ๆกำลังแบบเดินขึ้นแบบบันได สูงๆเนี่ยคุณสามารถออกแบบได้เลยว่าคุณจะให้ตัวโคมทั้งหมดมันใหญ่แค่ไหนค่ะ แล้วแต่ความจัดเต็มของแต่ละบ้านได้เลยค่ะ และที่มันติดตาจึงมากเลย คือตัวนี้ชื่อโคม่านะคะ มาจากภาษาอิตาลี เป็นตัวโน้ตดนตรีนะคะอุ้ยมัน modern สุดๆอะคุณ มันไม่มีปุ่มอะไรเลย คุณแค่หมุนแค่เนี้ยมันสามารถเปลี่ยนไฟจาก 2,200K ไป 3,200K ได้ บาง mood คุณอยากให้มันแบบโรแมนติก ถ้าบางวันอยากจะเขียนหนังสืออ่านหนังสือก็ 3,200K ไปเลยค่ะ นี่คือความเก๋นะคะ เวลาถ้าใครมาบ้านแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยอันนี้อะไร เราก็บอกว่าโคมไฟจ้า แล้วก็บิดโชว์ไปเลยจ้ะ เก๋ไม่ไหว จริงๆ Lodes เขามีแบบ collaboration กับ Diesel Diesel เหมือนที่ทุกคนรู้จักก็คือแบรนด์แฟชั่นที่แบบเน้นกางเกงยีนอะความดิบของมันมาถึงโคมไฟของคุณ ด้วยการที่ว่าเขา specialist ด้าน fabric มาก ๆ อยู่แล้ว เขาก็เลยชูโรงของตัวผ้าเนี่ยมาไว้ที่โคมไฟนะคะ แล้วตัวโคมไฟมันก็จะดูแบบ ดูเท่ๆ แล้วก็ดู industrial หน่อยๆ นะคะ ก็จะมี 2 ขนาดเนาะ inspiration มาจากท่อค่ะ ท่อแบบท่อโรงงาน character ของเขาก็จะดูแบบ workers หน่อยๆ ดูแบบคนงานดูแบบเท่ๆอะโคมตัวนี้อาจจะไปอยู่ใน space ที่มันดู loft loft หรือว่าเราอาจจะเอาตัวนี้ไปเสริมใน man cave ก็ได้นะคะ ห้องที่คุณผู้ชายดูแบบดูเท่ดูดิบอะไรแบบนี้ complete the look นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่จิวชอบของ Diesel เลยนะคะ ก็คือรุ่นชื่อไวนิลก็คือมาจากแผ่นไวนิลอะคุณ ดังนั้นถ้าคุณเห็นแบบตัว detail ของโคมอะมันก็จะเหมือนแบบแผ่นไวนิลที่ กำลังหมุนอยู่เท่สุดๆไปเลย คิดดูถ้าวางไว้บน station เครื่องเล่นแผ่นไวนิลโอ้ยมันดูเก๋มากๆเลยค่ะ ตัวไวนิลก็มีแบบ wall lamp เหมือนกันนะคะ ตัวโคมของเขาอะเขาเคลือบประหลอดเพื่อให้ไฟมันออกแบบ indirect ออกข้างๆ ดังนั้นเราจะเห็นเป็นแบบเอฟเฟกของไวนิลหรือว่าการแบบแผ่นตกร่องอะไรประมาณเนี้ยให้มันมีเอฟเฟกแบบออกมาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว silver นะคะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้เป็นสีดำค่ะ อันรุ่นถัดมานะคะที่แบบเห็นทรงแล้วทุกคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ยเหมือนโถไวน์ที่บ้านหรือเปล่าเออประมาณนั้นเลยค่ะ คือจริงๆเขาได้inspiration มาจากโถที่เขาไว้แบ่งไวน์แล้วก็ไว้เทกันอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะคุณรู้ไหมว่าจริงๆ อันนี้ก็คือ handmade นะ ก็คือเขาเป่าให้มันเป็นทรงนี้จริง ๆ เลย แสงจะมี 2 แสงนะคะ แสงที่มันเป็น uplight จะเป็นแสง ambient นะคะ แล้วก็แสงข้างล่างก็จะเป็นดาวไลท์นะคะหนึ่งดวงสามารถมีทั้ง ambient แล้วก็แบบ accent ในตัวได้เลย ตัวนี้ดูไกลๆ เห็นแบบดูมันเป็นโคจรอะไรไหมใช่ค่ะ inspiration มันมาจากการโคจรของดวงดาวเนี่ยแหละ ตัวนี้ชื่อ Irara นะคะ ตัวเส้นเนี่ยก็สามารถดึงขึ้นดึงลงให้แบบเป็น shape ไหนก็ได้ที่คุณชอบนะคะ แล้วตัวโคมไฟก็มีไฟออกสองทางเหมือนกัน สามารถจัดการ compose ของห่วงได้ด้วยนะคะ ความเก๋ของมันก็มีแบบโมดูลอันเล็กโมดูลอันใหญ่วางข้างกัน ก็แบบจะสามารถจัด composition ให้มันดูเท่ดูเก๋ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Lamptitude ได้นำเข้ามาค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ถ้าคุณแบบตัดภาพไปที่ซีรีส์ Emily in Paris นะคะ คุณจะเห็น Lettuce ตัวนี้วางไว้อยู่บนโต๊ะ มันดูเก๋และน่ารักคุณ แล้วราคาก็แบบจับต้องได้ การเปิดไฟอะไรต่างๆ คุณสามารถไปวางไว้บนโต๊ะ แบบสมมติถ้าทำร้านอาหารยิ่งเหมาะก็คือเอาไปวางไว้ทุกโต๊ะเลย หรือถ้าคุณจะเอาไปวางไว้แบบหัวเตียงวางไว้ข้างๆ หรือวางไว้บนโต๊ะทานข้าวก็ดูแบบ ดูโรแมนติกอะ่ะ มันน่ารักมาก คือมันเป็น dim to warm นะคะ คือสามารถ dim ให้มันเป็นสี warm หรือว่าถ้าเปิดสว่างสุดมันก็ให้ความสว่างแบบ cool white เนาะ cute เอากลับบ้าน ต้อง F ละค่ะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Lamptitude Reserve นะคะ ถ้าทุกคนสนใจสามารถเข้ามาเดินเล่นได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายทำกันไปก็มีลูกค้าหลายคนเดินผ่านหลังกล้องไป เห็นเลยว่าจริงๆอ่ะคือเข้ามาเดินเล่นเดินชม หา inspiration ในฐานะพวกแบบก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ คือจริงๆอ่ะเรามาเห็นของจริงก่อนที่เราเอาไปใส่ดีไซน์อ่ะมันก็ช่วยเติมเต็มงานดีไซน์มากขึ้นค่ะ ถ้าทุกคนชอบตัวไหนลองแบบพิมพ์มาข้างล่างนะคะว่าชอบตัวไหน จะได้รู้ว่าแบบเออชอบเหมือนกันหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ ที่เห็นทีมมาจริงๆ คือก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ การที่มาดูแบบซัพพลายเออร์ใหม่ๆ เหมือนเขาเพิ่ง renovate ใหม่ แล้วก็เปิดใหม่ใช่ไหมคะ เราก็มาอัปเดตอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบเหมือนได้อัปเดตได้ fresh แล้วไม่ต้องไปถึงมิลานแฟร์อิตาลีเลย เราก็สามารถอัปเดตตัว Product ได้ที่นี่เลยค่ะ เพราะเราเอาอิตาลีมาไว้ใจกลางเอกมัยค่ะ ยังไงก็ฝาก Lamptitude Reserve ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย